โอเคครับ โอเคครับ สวัสดี JCZ ในอีก ห้าสิบหกสิบ ปีข้างหน้า และคนที่กำลังรับชมอยู่ด้วยครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Suzuki Swift วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั่นหรือคือ ติดตั้งไฟส่องเท้า สีชมพูชมพู เผื่อใครที่สนใจอยากติดเอง ไม่ยาก เหมือนเดิมครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ ล่าสุดที่เราติดไปคือ Ford ใช่ป่ะ Ford Ranger ก็ใช้งานได้ปกติ วันนี้เราจะมาดูว่า Suzuki Swift คันนี้ ติดยังไง สายไฟสีอะไร เพื่อให้คนที่กำลังจะติดอยู่ ไม่ต้องงมหา เดี๋ยวเรางมเอง ไป โอเคครับทุกคน สเต็ปแรกเลยเราก็หาสายไฟเหมือนเดิม โอเค ด้วยการ นี่ แกะตัวนี้ดู โอเค แกะไปที่เรียบร้อย ยังเป็นหลอดเดิมอยู่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลย ไหนๆก็สีชมพูละ เรามีหลอดเพดานสีชมพูเหลืออยู่ เดี๋ยวเราใส่ให้ไปเลย แถม โอเคครับผม เราก็รุ่นนี้มันดึงอ่าดันไปข้างหลัง นี่ เหมือนเดิม สายไฟจะมีอยู่ สามเส้น เดี๋ยวเราเอามิเตอร์วัดกัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีว่าต้องใช้เส้นไหน โอเคครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า สายที่ต้องใช้เป็นสีอะไรบ้าง แล้วก็มาดูว่าเออ นี่ นี่ไง สายเหมือนมันจะมาจากด้านซ้ายฝั่งข้างคนขับ เราก็เดาเอาเลย ว่ามันต้องมากราบด้านนี้แน่นอนโอเคมาดูกันว่าสายไฟจะลงเสา A ด้านซ้ายนี่จริงหรือเปล่า เรียบร้อย ฟิลนะฮะ ไม่ใช่ด้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกัน นั่นไง ลงมาด้านนี้เฉย นี่แหละ สายเส้นนี้แหละ ข้างในจะมีสายไฟอยู่สามเส้น ซึ่งสามเส้นนี้ ก็จะ สีเดียวกับสามเส้นที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวเรามาต่อแล้ว ลองกับหลอดไฟกัน สายที่เราจะใช้ก็ ลบก็จะเป็น สีขาวหรือออกชมพูชมพูหน่อยนี่แหละ สำหรับ Suzuki Swift ส่วนไฟบวก ก็จะเป็น เส้นสีดำ คลิป คลิปดูเอา สีดำลายแดงอ่า ดำแดงก็จะเป็นบวก ขาวนี่ก็จะเป็นลบ แล้วก็เดินสายไฟลงไปไว้ข้างล่าง อ่ะโอเค พันสายไฟให้เรียบร้อยให้มั่นใจว่ามันไม่ช็อต แล้วก็พันเก็บรวบให้หมด เดี๋ยวเราไปต่อข้างล่างกันต่อไป โอเคครับเหนือสิ่งอื่นใดเลย เมื่อกี้เกือบลืม หลังจากเราต่อมาเสร็จแล้ว เราเตรียมไฟ เท่ากับจำนวนที่เราจะใช้วันนี้เราจะติดอยู่สี่จุด ก็ สี่ สี่ดวงอ่า คนข้างคนขับคนขับแล้วก็ข้างหลังอีกสองจุดเป็นสี่จุด หลังจากเราต่อสายไฟออกมาละ นี่ แล้วก็ เอามาลองก่อน สตาร์ทรถ ปิดประตูให้ครบสตาร์ทรถแล้วก็มาเช็คดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมหน้าเรือนไมล์ ถ้าไม่มีก็จะได้ติดตั้งกันเลย หรือถ้ามันโชว์เครื่องหรือ มีอะไร ไฟโชว์อะผิดปกติเราก็ไม่ติด ลองก่อนกันไว้ดีกว่าแค่ ดีกว่าติดไปแล้วแล้วต้องมาแกะออก ไปไปลองกัน โอเคนี่ติดแล้วเนี่ย ตอนนี้เปิดประตูอยู่ ส่วนไฟข้างหลังนี่เราก็ประกอบ ไม่ประกอบดิเดี๋ยวเราเปลี่ยนไฟเพดานอยู่ แล้วก็เปิดเป็นดอไว้ ดอคือมันต้องติด เดี๋ยวลองปิดประตูก่อน โอเค ตอนนี้ก็ติดอยู่ ติดทั้งไฟที่เราจะติดไฟส่องเท้ากับไฟประตู ถ้าเราล็อกรถ ไฟต้องดับ อ่ะ ไม่ ไม่ต้องล็อกก็ได้นี่ ถึงเวลามันก็ดับเอง เปิดประตู ปั๊บ อ่า เนี่ยไฟติด ปิดประตู ล็อกรถ ไฟก็จะค่อยๆดับ ตัวนี้ก็จะดับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา สตาร์ทเครื่องกัน อ๋อตัวนี้ push start ไปหากุญแจตั้งนานเหยียบเบรก สตาร์ท อืม โอเค ไม่โชว์นะครับ ปกติ นี่ เดินไม้ปกติเลย ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือ เดี๋ยวเหยียบเบรกเท้าไว้ก่อน เหยียบลงปั๊บ น่า เห็นไหม ไม่มีอะไรผิดปกติ ลองเปิดประตูดู ล็อกก่อน น่า จะมีเฉพาะไฟ ไฟประตูโชว์ นี้ ไฟนี้ติด ไฟตรงนี้ติด ปิดประตู ไฟตรงนี้เริ่มดับ ไฟที่เราจะติดสองเท้าก็ดับ หน้าจอไม่มีอะไรโชว์ โอเคครับ ติดตั้งกันโอเคครับ ข้อควรระวังก็คือ ถ้าเราไม่ได้ปลดฟิวส์ไฟในเก๋งอะ จะมีฟิวส์สำหรับไฟในเก๋ง ไฟหน้าปัด ถ้าเรารู้นะ ขี้เกียจหาในคู่มือ แล้วก็ระมัดระวังเอาไม่ให้สายไฟมัน ไฟบวกไฟลบมันแตะกัน ถ้าแตะกันช็อต ช็อตแล้วฟิวส์จะขาด นั่นละงานจะเข้า เพราะฉะนั้นระวังให้ดีๆ อย่าให้ไฟบวกกับไฟสายบวกกับสายไฟลบ ช็อตกันเด็ดขาด เนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันมีไฟอยู่ เวลาตัด ก็ให้ตัดทีละสาย ถ้าตัด ตัดพร้อมกันสองสายอ่ะ คีมมันเป็นเหล็ก มันก็จะช็อตอยู่ดีอ่ะ งั้นตัดทีละเส้น ตัดไฟบวก ตัดไฟลบ แยกกัน เห็นไหมว่ามันมีไฟอยู่ ต้องระวังให้ดีๆ โอเค ด้านคนขับเราก็ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ที่เรามา ฟังข้างคนขับต่อ เราก็ลอดสายจากนู่น ลอดขาข้างคอนโซลมา ก็มาติด ตรงใต้นี้ ติดเสร็จเดี๋ยว ไปถ่ายจุดที่ติดให้ดูอีกทีครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินเนี่ย เดินสายไฟไว้ข้างใต้นี่ ไปโผล่ข้างหลังเดี๋ยวข้างหลังอีกสองจุดเดี๋ยวมาตามกันไปดู โอเคครับ จาก ด้านหน้าเรา มาด้านหลังกันต่อ ด้านหน้าเราติดตั้งเป็น เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังเราก็เดิน สายไฟมาแล้ว เราก็ติดสองตำแหน่งนี้ให้มันส่องออกด้านข้าง ฝั่ง ถ้าติดเคยติดรถ วีออส ติดด้านนี้ เวลาเปิดประตูทุยเปิดประตู เปิดประตูจากด้านนู้นมา เนี่ยเต็มตาเลยส่องเข้าเต็มตาเลย แต่ถ้าด้านนี้ พอด้านนี้ผมก็ส่องด้านหน้าพื้น มันก็จะไม่ถึงระดับสายตา โอเค ไปติดตั้งกัน โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้า Suzuki Swift ติดตั้งไฟส่องเท้าแล้วก็แถม ไฟเพดาน ในเก๋งให้ด้วยอ่า สีชมพูฟรุ้งฟริ้งกันเลยทีเดียวเชียว สองฝั่ง ข้างหลังด้วย โอเคครับแล้วก็ทีแรกว่าจะ แถมไฟเพดานสีชมพูให้มันเข้ากับ ไฟส่องเท้าแต่หาไม่เจอก็เลย จัด สีขาวให้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราหาเจอเดี๋ยวค่อยมา ใส่ให้ โอเค นี่ สีขาวสว่างสว่างเลย โอเคเปิดเป็นไฟประตู ตอนนี้ไฟดับอยู่ปิดประตูหมด ครับเราเปิดประตูปุ๊บ เห็นทั้งสองฝั่ง นี่ จะค่อยๆติดไฟเพดานก็ติด ปิดปุ๊บ จะให้ไวก็ลองรถเลย นี่ ดับ ดับหมด ดับดับหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองปลดล็อกดู อืม โอเคครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการติดตั้งไฟส่องเท้า Suzuki Swift ทั้ง สี่ จุด ก็ ไม่ยากไม่ง่าย แต่ก็ เชื่อว่า ทุกคนทำได้ นี่ โอเคครับ ไว้รอบหน้า มีอะไร ติดตั้งหรือมีอะไร DIY กับอะไรยังไงเล่าเออเลอเมนเปรี้ยว โอเคครับแล้วคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ see you ครับ